Diamin รีวิว อาหารเสริมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานประเภท สอง และผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ภาพรวม Diamin แคปซูลรีวิวคืออะไร Diamin คือแคปซูลอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยในการสังเคราะห์ฮอร์โมนอินซูลินโดยธรรมชาติ มีเป้าหมายในการรักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ในภาวะปกติ และป้องกันโรคเบาหวานไม่ให้อาการกำเริบ อีกทั้งช่วยฟื้นฟูร่างกายต่อการตอบสนองอินซูลิน และช่วยเสริมสร้างระบบเผาผลาญไขมันในเวลาเดียวกัน รวมถึงมีสรรพคุณในการฟื้นฟูการทำงานของตับอ่อน ต่อมไทรอยด์และระบบย่อยอาหารของร่างกาย Diamin แคปซูลนั้นเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการรับรองจากสถาบันยาที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นผลิตภัณฑ์นี้จึงเป็นยาที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคเบาหวานประเภท สอง หรือการควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ไม่น้อยไปกว่ายาสังเคราะห์ตัวอื่นๆ อีกทั้งช่วยให้คุณมีระบบเผาผลาญที่ดี พูดได้ว่าสุขภาพดีและหุ่นเป๊ะอีกด้วย Diamin ปลอดภัยมั่นใจได้ได้รับการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือ และอาสาสมัครผู้ป่วยเบาหวานกว่า หนึ่งพัน คนพิสูจน์แล้วว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างถาวร เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนอาสาสมัครทั้งหมด นี่คือเครื่องพิสูจน์แล้วว่า Diamin ดีไหม ข้อบ่งชี้การใช้ Diamin ผลิตภัณฑ์สุขภาพ Diamin เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสิ่งเหล่านี้ รักษาอาการโดยรวมของผู้ป่วยเบาหวานประเภท สอง รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ รักษาระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ รักษาระดับอินซูลินให้สมดุลตามธรรมชาติ รักษาระดับความดันเลือดให้เป็นปกติ เพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยรวมของร่างกาย Diamin วิธีการใช้ Diamin วิธีใช้นั้นแสนง่ายมากๆ เพียงรับประทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารมื้อเช้า Diamin ให้ผลลัพธ์ไวภายในเจ็ดวันแรกที่เริ่มรับประทานก็จะเห็นผล เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์สูงสุดควรรับประทานอย่างน้อย สามสิบ วันอย่างต่อเนื่อง Diamin ไม่ก่อให้เกิดสารเคมีตกค้างในตับอย่างแน่นอน ทำให้คุณห่างไกลจากเบาหวานและมีชีวิตที่ยืนยาว บทสรุปและราคาของ Diamin ซื้อได้ที่ไหน Diamin ราคาแพงไหม Diamin แท้นั้นไม่สามารถหาได้จากท้องตลาดทั่วไป เนื่องจาก Diamin จริงๆ แล้วเป็นอาหารเสริมแคปซูลที่ผลิตด้วยกระบวนการคุณภาพ คัดสรรส่วนประกอบมาอย่างพิถีพิถัน ทำให้ Diamin นั้นมีจำนวนจำกัดและจำเป็นต้องจัดจำหน่ายผ่านเว็บไซต์หลักเท่านั้น Diamin สั่งซื้อได้จากเว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของผู้ผลิตเท่านั้น ทางเราสัญญาว่าจะมอบราคาพิเศษให้กับคุณแน่นอนในช่วงเวลาพิเศษของโครงการในเวลานี้ การสั่งซื้อนั้นง่ายแสนง่ายเพียงคุณเข้าไปกรอกแบบฟอร์มการสั่งซื้อด้วยชื่อ และเบอร์โทรติดต่อกลับเพียงเท่านี้เจ้าหน้าที่จะรีบติดต่อกลับหาคุณเพื่อแนะนำและตอบทุกข้อสงสัย Diamin วันนี้พร้อมจัดส่งแล้วทั่วไทย จัดส่งทันทีภายหลังการยืนยันการสั่งซื้อ ส่งถึงหน้าบ้านคุณใช้เวลาจัดส่งไม่เกิน สองถึงสาม วัน ขอบคุณที่อ่านบทความนี้จนจบมีสุขภาพดีไปพร้อมๆกับหุ่นที่เป๊ะเวอร์ที่จะทำให้คุณภูมิใจ ไปที่หน้าเว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการ เพื่อทำการสั่งซื้อเดี๋ยวนี้